นะครับ วิธีเปลี่ยนใบตัดหญ้านะครับผม มันก็จะมีรูตรงนี้นะครับผม แล้วก็ขันเข้าไปครับ สอดเข้าไปมันหมุนไม่ได้นะครับ มันจะมีรูของมันอยู่ แล้วก็มาขันน็อตตรงนี้ครับ เบอร์สิบเก้านะครับผม ขันทวนเข็มนะครับ วิธีเปลี่ยน เปลี่ยนใบเลื่อยครับ แล้วก็ขันทวนเข็ม มีไม่มีบล็อกก็ประแจกากบาทครับ เอ้ย บล็อกกากบาทก็ได้ครับ ไม่มีบล็อกเบอร์สิบเก้า มันจะง่ายครับ ขันทวนเข็ม แล้วก็หมุนออกแค่นี้ครับผม เพื่อที่จะเปลี่ยนใบใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผม ถ้าคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ปัดข้ามคลิปนี้ได้เลยครับ แล้วก็จะถอดออกมาก็จะมีเศษเนี่ยครับ แล้วก็เปลี่ยนเนี่ย ดึงตัวนี้ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนได้นะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ มันค้ำกับ จะมีรูอยู่ตรงนี้ครับผม ก็ล็อกไว้ดิ้นไม่ได้ ครับผม ครับผมเราก็จะเปลี่ยนใส่ใบใหม่นะครับผม นี่ใบยี่สิบนิ้วนะครับผม จุดห้านะครับผม ใบก็จะยาวกว้างหน่อยครับผม อันนี้ยี่สิบคูณหนึ่งจุดห้านะครับผม เบอร์ แล้วก็จะใส่เหมือนเดิมครับ เหมือนตอนเราถอดออกมาครับผม แล้วก็ใส่นี้เข้าไป แล้วล็อกนี้เข้าไปครับผม แล้วก็ใส่นี่เข้าไปครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ น็อตล็อก เปลี่ยนใบตัดหญ้าครับผม ไม่มีอะไรมากครับ มันก็จะแค่หมุนทวนเข็มครับ แค่นี้ อันนี้ทำมือเดียวนะครับผม <laughs> ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูครับผม อ่ะเสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วเราก็ถอดน็อตตรงนี้ออกมา ถอดที่ล็อกไว้แม่นออกมาครับ แล้วก็หมุนแค่นี้ครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ ง่ายละ ลองทำกันเองนะครับผม